ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ผลกรรมของเหอเยี่ยน สอง เจียนอยู่เจี้ยเริ่มร้องให้หลังจากตะโกนเสร็จ อยู่เจี้ยลูกกำลังพูดถึงเรื่องอะไร เจี้ยนชูหงถามเขารู้สึกสับสนเหลือเกิน ฉันจะบอกนายเอง เฉียนหยุนเฉิงพูดขณะที่เขาก้าวออกไปเสียงของเขาเย็นชา ในตอนแรกเมื่อน้องสาวของฉันส่งคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดให้เรา เธอไม่ได้แจ้งให้เราทราบว่าวิดีโอนี้มาจากไหนแต่ว่าหลังจากการสืบสวนของพวกเราพวกเราพบว่ามีอะไรบางอย่างที่เหม็นคาวกับคนรับใช้ในบ้านเมื่อคนรับใช้ของเราโต้ตอบกับเหอเยี่ยน เราก็พบว่าเธอได้พยายามแอบทำลายครอบครัวของเรา หยุนเฉิงหลาน เจียนชูหงพูดตะกุกตะกักเขามองหลานชายคนโตด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความไม่อยากเชื่อ อารองทุกสิ่งที่ผมพูดวันนี้เป็นความจริงภรรยาของอาพยายามจะทำลายพวกเราลับหลังเธอพยายามทำลายอีหลิงและหยุนน่าวเธอต้องการให้ครอบครัวของเราล่มสลาย เพื่อที่เธอจะได้รับส่วนแบ่งจากมรดกของตระกูลมากขึ้น ไม่นั่นไม่ใช่ไม่ใช่เจียนชุงตกตะลึงท่าทางของเขาเจ็บปวดราวกับว่าเขากำลังจะพังทลาย เขาและเหอเยี่ยนแต่งงานกันมาสามสิบปีแล้วพวกเขาใช้เตียงร่วมกันมาหลายปี และตอนนี้มีคนบอกเขาว่าคู่ครองของเขาวางแผนร้ายต่อตระกูลของเขา เจียนชูหังหันไปมองเหอเยี่ยนดวงตาของเขาจับจ้องไปยังใบหน้าที่เขารู้จักเป็นอย่างดี ภรรยาเขาภรรยาที่อยู่ด้วยมาสามสิบปี ชูหง เหอเยี่ยนตื่นตะลึงเธออยู่ในภาวะตื่นตระหนกถึงขีดสุด สายตาเปี่ยมแววสงสัยของสามีเธอนั้นราวกับใบมีดคมที่แทงเข้าที่หน้าอกของเธอโดยตรง ช่วยบอกฉันว่าสิ่งที่อยู่เงียและหยุนเฉิงพูดนั้นไม่เป็นความจริงบอกฉันทีว่าเธอไม่ได้ทำสิ่งเหล่านั้นที่เป็นการทำร้ายตระกูลของฉัน เจียนชูหงร้างออกมาดวงตาเขาแดงก่ำ หน้าอกเขายุบพองอย่างรุนแรง ไม่ไม่ไม่เหอเยี่ยนปฏิเสธซ้ำไปซ้ำมา เจียนหยุนเฉิงพูดขัดจังหวะขึ้นเสียงเขาเย็นชาและตัดทอนความหวังสุดท้ายของเหอเยี่ยน เรามีหลักฐานเพียงพอที่จะพิสูจน์ว่าเธอทำสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดหากต้องการดูหลักฐานเราสามารถแสดงหลักฐานได้ทันที เหอเยี่ยนใบหน้าซีดขาวเหมือนคนตายเธอรู้ว่าสิ่งที่เจียนหยุนเฉิงพูดนั้นไม่ใช่เรื่องโกหก เจียนชูหงต้องการเชื่อในภรรยาของตนเองแต่ทว่าความจริงก็ได้ปรากฏอยู่ตรงหน้าเขาเขาไม่สามารถเชื่อข้อแก้ตัวใดๆที่เธอสร้างขึ้นมาได้ เมื่อเถียงไม่ได้เหอเยี่ยนก็ได้แต่มองไปยังเจียนชูงเธอเห็นความอบอุ่นในดวงตาของเขาค่อยๆหายไป เมื่อเธอเห็นสิ่งนี้เธอก็ตกใจมากฉันฉันฉันทำเพื่อพวกเราซูหงเธอต้องเชื่อในตัวฉันฉันรักเธอนะ เจียนหงถามเหอเยี่ยนด้วยความรู้สึกเจ็บปวดว่าทำไมเธอถึงทำสิ่งเหล่านี้ทั้งที่เธอรักฉันถ้าเธอรักฉันเธอก็ควรรู้ว่าพี่ชายและฉันสนิทกันมากแค่ไหนพวกเราคือตระกูลเดียวกัน ทำไมเธอถึงทำเช่นนี้เรามีครอบครัวที่ดีเรามีลูกชายที่น่ารักสามคนฉันคิดเสมอฉันคิดเสมอมา เจียนชูหงหันไปมองลูกชายทั้งสามของเขาความสิ้นหวังเข้าครอบงำหัวใจเขา เขาเคยคิดว่าครอบครัวของเขาเข้ากันได้ดีเขาคิดว่าหัวใจของลูกชายเต็มไปด้วยความรักและความสุข แต่ทว่านี่กลับไม่ได้เป็นเช่นนั้น หัวใจของลูกชายเต็มไปด้วยความเกลียดชัง พวกเขาเกลียดแม่ของตนเองและพวกเขาก็เกลียดเขาไปด้วยเช่นกัน ถ้าภรรยาเขาผิดเขาจะไม่ผิดไปได้อย่างไรเขาไม่ได้สังเกตเลยสักนิดเขาเชื่อว่าครอบครัวของพวกเขาสมบูรณ์แบบ เหอเยี่ยนถูกกระตุ้นโดยคำถามของเจียนซูหง เหอเยี่ยนเอื้อมมือไปคว้าแขนของเจียนชุงชูหงฉันรักเธอจริงๆฉันทำเพื่อครอบครัวของเราก็เท่านั้น เช่นนี้เธอก็ทำสิ่งเหล่านั้นจริงๆสินะเธอวางใครสักคนไว้ข้างตัวพี่ชายและพี่สะใภ้จริงๆสินะเธอพยายามที่จะทำลายครอบครัวของพวกเขาจริงๆงั้นเหรอ เธอซ่อนวิดีโอหยุนเน่าตักบันไดไว้จริงๆใช่ไหมและเธอก็พยายามทำร้ายอีหลิงและหยุนเน่าจริงใช่ไหม ตอนที่ สี่ร้อยสามสิบสอง ผลกรรมของเหอเยี่ยน สาม ไม่ไม่เหอเยี่ยนปฏิเสธเธอส่ายหน้าซ้ำๆเธอทำได้เพียงคำว่าไม่เธอไม่สามารถโต้แย้งได้อีก ทะเลาะกันเสร็จหรือยังเจียนอยู่โปดะจังหวะ เขาไม่แยแสกับความเจ็บปวดของญาติร่วมสายโลหิตเขาไม่สนใจว่าพวกเขาจะทะเลาะกันหรือไม่ราวกับว่าเขาเป็นคนนอกที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับพวกเขาเลย หากเถียงกันเสร็จแล้วก็ลงนามในสัญญาเจียนอยู่โปพูดกับเขียนชูหงและเหอเยี่ยน เจียนอยู่โปรู้ดีว่าทั้งคู่จะลงนามในสัญญาการหย่าร้าง แน่นอนว่าเจียนหงจะลงนามในสัญญาหากเขาข่มขู่ด้วยหุ้นของตระกูลเจียน กระทั่งเจี้ยนหยุนเฉิงก็ยังหว่านล้อมอารองให้ลงนามในสัญญาอารองอาควรลงนามในสัญญานะครับตระกูลเจียนไม่สามารถเก็บผู้หญิงแบบนี้ไว้ในตระกูลได้เธอทำให้ตระกูลของเราเสียง เมื่อเรื่องนี้มาถึงจุดนี้แล้วเจียนหยุนเฉิงก็ไม่สนใจความรู้สึกของอารองเขาอีกต่อไป มันจะดีกว่าที่จะจบเรื่องนี้ในทันทีและเด็ดขาด ไม่ชูหงไม่เหอเยี่ยนดึงแขนของเจียนชูหงแล้วร้องขออย่างหมดท่า เธอไม่สามารถหย่าได้ เธอหย่าไม่ได้เด็ดขาด ไม่ชูหงได้โปรดฉันขอร้องเราแต่งงานกันมาสามสิบปีแล้วนะฉันดูแลครอบครัวมาสามสิบปีแล้วฉันทุ่มเทให้กับเธอและลูกๆของเรา เธอจะสามารถปล่อยชีวิตแต่งงานสามสิบปีของเราไปได้ยังไง เจียนชูหงมองดูภรรยาเขาที่กำลังร้องให้เขาทนไม่ได้ที่จะลงนามในสัญญาการหย่าร้าง หัวใจเขาถูกฉีกด้วยพลังสองขั้ว มันไม่ง่ายเลยที่จะปล่อยชีวิตแต่งงานที่นานถึงสามสิบปี จนถึงวันนี้เขาไม่เคยคิดว่ามีอะไรผิดปกติกับภรรยาเขา แต่อีกด้านหนึ่งนั้นเป็นลูกชายของเขาพี่ชายและพี่สะใภ้หลานสาวและหลานชาย ที่สำคัญกว่านั้นเจียนอยู่โปกำลังข่มขู่เขาด้วยธุรกิจตระกูลเจียน ผมจะนับถอยหลังสิบวินาที เจียนอยู่โปกล่าวเขาเหลือบริษัทมองนาฬิกาแล้วเริ่มนับสิบเก้า เจียนอยู่โปรู้ว่าเจียนชูหงเป็นคนอ่อนโยน ดังนั้นถ้าต้องการให้เขาตัดสินใจจะต้องบังคับให้เขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวัง แปด เจ็ด หก ฉันจะเซ็น เจียนชูหงร้างออกมานี่เป็นดังที่เจียนอยู่โปคาดการไว้ เหอเยี่ยนดูชื่อในสัญญาการหย่าร้างแล้วใบหน้าของเธอก็ซีดเผือด จากนั้นสัญญาก็ถูกนำมาวางไว้ต่อหน้าเหอเยี่ยน เจียนอยู่โปยังคงพูดกับแม่เขาต่อไปแม่มีเวลาสิบวินาทีในการตัดสินใจเช่นเดียวกันหากแม่ไม่ลงนามในสัญญาแม่จะสูญเสียทรัพย์สินทั้งหมดของแม่ ฉันจะฟ้องบริษัทว่าแม่ลงทุนด้วยบัญชีปลอมด้วย เจียนอยู่โปแกโหดร้ายจริงๆ เหอเยี่ยนตะโกนร่างกายเธออ่อนแอมากจนเธอต้องล้มลงกับพื้น แต่ว่าผู้ช่วยของเจียนอยู่โปก็ได้ก้มลงและวางสัญญาลงต่อหน้าเธอ สิบเก้า แปด เจียนหมู่โปเริ่มนับถอยหลังโดยไม่มีอารมณ์ ไม่ว่าเหอเยี่ยนจะพูดอะไรก็ไม่ส่งผลต่ออารมณ์หรือการตัดสินใจของเขา เหอเยี่ยนจับปากกาด้วยความยากลำบากและเซ็นชื่อเธอในสัญญา จากนั้นเจียยูโปก็กล่าวว่าผู้ช่วยของผมจะไปกับพ่อแม่เพื่อดำเนินการหย่าร้างตามกฎหมาย เขาจะดูแลจัดการพวกเขาไปจนกว่าการหย่าร้างจะเสร็จสมบูรณ์ ไม่มีช่องว่างให้หลีกเลี่ยงสำหรับเจี้ยนชูงและเหอเยี่ยน อยู่โปเจียนอยู่หมินเรียกออกมาเสียงเขาแหบแห้งและเจ็บปวดเมื่อเขาถามออกมาว่าเรายังเป็นครอบครัวของนายอยู่หรือเปล่า การหย่าร้างของพ่อแม่เขานั้นมีข้อสรุปมาก่อนแล้ว เจียนอยู่หมินไม่ได้คาดหวังว่าสิ่งต่างๆจะจบลงแบบนี้ เขาไม่ได้เกลียดแม่เขามากเท่ากับอยู่โปแต่ทว่าเขาก็เข้าใจดีว่าการหย่าร้างไม่ได้เป็นสิ่งที่เลวร้ายสำหรับครอบครัวเสมอไป สิ่งที่เขากังวลในตอนนี้ก็คือน้องชายรองของเขาน้องชายของเขานั้นดูเหินห่างจากพวกเขามาก สิ่งที่เขาทำดูเหมือนจะเป็นการแก้แค้นแต่อย่างไรก็ตามเจียนอยู่หมินไม่ได้เห็นความยินดีแม้แต่น้อยบนใบหน้าของน้องชายแม้ว่าเขาจะทำสำเร็จแล้วก็ตาม ตอนที่ สี่ร้อยสามสิบสาม มอบหุ้นบริษัท ดูเหมือนว่าพี่ชายรองเพียงแค่กำลังทำตามแผนที่วางไว้ในหัวเขาโดยอัตโนมัติ รู้สึกเหมือนว่าเขาไม่รู้สึกทั้งรักหรือยัง เจียนอยู่โปมองไปยังเจียนอยู่หมินแต่เงียบและไม่ตอบคำถามของพี่ชาย แต่ทว่าเจียนอยู่หมินก็เห็นคำตอบจากสายตาของเจียนอยู่โปนั่นเป็นคำตอบที่เขาไม่อยากเห็น เจียนอยู่โปไม่เห็นพวกเขาเป็นครอบครัวอีกต่อไป เขาไม่ได้เกลียดแต่ทว่าเขาก็ไม่สามารถรักพวกเขาได้เช่นเดียวกัน ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าพวกเขาไม่อยู่ในช่วงเวลาที่เขาต้องการความรักและห่วงใยมากที่สุด บางทีเขาก็ต้องการที่จะห่วงใยพวกเขาไปแต่ทว่ามันก็ก็เป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะทำเช่นนั้น เมื่อถึงตอนนี้น้ำตาของเจียนอยู่หมินก็เอ่อล้นออกมา ครอบครัวของเขาครอบครัวของเขาแตกแยกแล้วจริงๆจากนั้นเจียนอยู่โปก็หันกลับมาคุยกับเจียนหยุนเฉิงฉันต้องการทำข้อตกลงกับนาย อะไรนะเจียนหยุนเฉิงถูกขอร้องเขาจึงค่อนข้างสับสน ฉันต้องการให้นายแทนที่พ่อของนายในฐานะ ซี อี โอ คนใหม่ตราบใดที่นายจัดการบริษัทได้ดีหลังจากผ่านไปสามปีฉันจะให้นาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นที่ฉันถืออยู่ภายใต้ชื่อของฉัน ส่วนที่เหลือจะมอบให้กับคนอื่นๆในตระกูลเจียนในสัดส่วนที่แน่นอนแน่นอนว่าไม่รวมเจียนชุงและเหอเยี่ยน คำพูดของเจียนอยู่โปทำให้ผู้คนตกใจอีกครั้ง เขาพยายามสุดความสามารถเพื่อบังคับให้เจียนยอมรับคำขอของเขาแต่สุดท้ายเขากลับวางแผนที่จะล้มเลิกยอมมอบอำนาจและหุ้นที่เขาเพิ่งได้รับทิ้งไป เหอเยี่ยนซึ่งไร้เรี่ยวแรงอยู่บนพื้นไม่มีแรงเหลือเธอไม่มีแรงแม้แต่จะตกใจ ลูกชายเธอเป็นคนบ้าเขาเป็นสุดยอดของความบ้า ทำไมเจียนหยุนเฉิงถาม นายโหดกว่าพ่อนาย เจียนอยู่โปรู้ว่าเจียนซูฉิงเป็นคนใจอ่อนเมื่อเกี่ยวกับเรื่องของตระกูลเขารู้ว่าถ้าเขาให้หุ้นของตระกูลเจียนแกนเกียนซูฉิงเขาจะมอบบางส่วนให้กับน้องชายของตนเองในที่สุดแต่ทว่าเจียนหยุนเฉิงจะไม่ทำแบบนั้นเขาเป็นเหมือนปู่เจียนมากกว่าใครๆในตระกูล นายก็ทำเองได้ไม่ใช่เหรอเจียนหยุนเฉิงบอกเขาไม่เข้าใจการกระทำของลูกพี่ลูกน้อง เจียนอยู่โป้กล่าวอย่างมั่นใจนายจะต้องรับเรื่องนี้ เจียนหยุนเฉิงไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธข้อเสนอของเจียนอยู่โปไม่ว่าจะทางไหนมันล้วนเป็นกำไรสำหรับเขา นี่คือสิ่งที่เจียนอยู่โปคำนวณไว้แล้ว ก็ได้ฉันจะยอมรับข้อเสนอของนายเจียนหยุนเฉิงตอบกลับแต่ไม่ว่ายังไงฉันก็จะให้โอกาสนายยกเลิกข้อตกลง นายจะยังคงเป็นส่วนหนึ่งของตระกูลเจียน นายมีสิทธิ์ที่จะถือหุ้นเหล่านี้ ที่จริงแล้วนายสามารถยกเลิกข้อตกลงเมื่อใดก็ได้ในช่วงสามปีนี้ หลังจากการประชุมทุกคนจากไปด้วยความหนักใจ ไม่มีใครรู้สึกมีความสุข เจียนชูฉิงและเป็นนวลล้วนไม่มีความสุขทั้งคู่เป็นเรื่องที่ดีที่เหอเยี่ยนได้รับในสิ่งที่เธอสมควรได้รับแต่ทว่า การเห็นเจียนชูหงและหลานชายของพวกเขาในสภาพเช่นนี้ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาต้องการ เจียนอีหลิงและเจียนหยุนโม่ออกจากห้องประชุมเป็นคนสุดท้าย ก่อนจากไปเจียนอีหลิงเดินกลับไปหาเจียนอยู่โปซึ่งนั่งอยู่ในตำแหน่งประธาน เจียนอีหลิงหยิบของขวัญที่ห่อแล้วออกมาจากกระเป๋าแล้ววางลงบนโต๊ะตรงหน้าเจียนอยู่โป จากนั้นเธอก็หันหน้าจากไป เจียนหยุนโม่ไม่ได้ออกไปทันทีเขาพูดกับเจียนอยู่โปว่าน้องสาวของฉันทำของชิ้นนี้ในเวลาว่างระหว่างการแข่งขันเธอทำด้วยใจ เจียนอีหลิงไม่รู้ว่าจะช่วยอะไรได้บ้างที่จะช่วยให้เจียนอยู่โปรู้สึกเจ็บน้อยลง นอกจากโน้มน้าวใจปู่ให้มอบหุ้นในส่วนของเธอให้เขาแล้วเจียนอีหลิงก็ไม่รู้จะทำอะไรอีก ในที่สุดเธอก็ทำของขวัญให้กับเขาของขวัญเป็นตัวแทนแสดงถึงความปรารถนาดีและความหวังดีที่เธอมีต่อเขา เจียนหยุนโม่ทนไม่ได้กับความคิดที่ว่าของขวัญของน้องสาวจะถูกคนอื่นเหยียบย่าม ดังนั้นเขาจึงชี้แจงให้เจียนอยู่โปฟังอย่างชัดเจน เจียนอยู่โปจ้องไปยังของขวัญบนโต๊ะอาหารอยู่นานเขาพูดไม่ออกดวงตาเขาดูเหมือนจะถูกตรึงไว้ที่ของขวัญ ตอนที่ สี่ร้อยสามสิบสี่ ของขวัญและความคิดของเธอที่มีต่อเขา จากนั้นเจียนหยุนโม่ก็ออกจากห้องประชุม เจียนอยู่โปถูกทิ้งไว้ตามลำพังในห้องประชุมที่ว่างเปล่า หลังจากดูของขวัญที่ห่อไว้บนโต๊ะแล้วเจียนอยู่โปก็ลังเลอยู่พักหนึ่ง จากนั้นเขาก็ใช้มือเรียวยาวคู่หนึ่งค่อยๆทำการแกะกระดาษห่อนั้นออก มีกล่องแก้วอยู่ภายในกระดาษห่อภายในกล่องเป็นภาพวาดที่สวยงาม มันเป็นฉากที่สดใสและเหมือนจริงที่เจียนอีหลิงสร้างขึ้นด้วยศิลปะน้ำตาล ใต้ต้นไทรมีเด็กหนุ่มสวมชุดลามลองสีอ่อนนั่งอยู่บนหญ้าเขียวชอุ่มเด็กชายหันหลังพิงกับลามต้นของต้นไม้ ต้นไทรนั้นก็คือต้นไทรที่อยู่ในบ้านเก่าตระกูลเจียน รายละเอียดทั้งหมดได้รับการทำอย่างประณีตและฉากทั้งหมดก็ถูกสร้างขึ้นใหม่อย่างน่าอัศจรรย์ ฉากนี้เคยเกิดขึ้นในความทรงจำของเจียนอยู่โปมาก่อน ในความทรงจำของเจียนอยู่โปเขานั่งอยู่ใต้ต้นไม้พร้อมกับหนังสือในมือจากระยะไกลนั้นเจียนอีหลิงกำลังเล่นอยู่กับคนอื่นๆ เธอเข้ามาหาเขาสองครั้งเพื่อถามว่าเขาอยากเล่นกับเธอไหม เขาปฏิเสธและซ่อนผ้าคาดศีรษะที่เธอทำหล่นไว้อย่างลับๆ อย่างไรก็ตามมีบางอย่างที่แตกต่างออกไปในภาพวาดน้ำตาล ในความทรงจำของเจียนอยู่โปเขาถือหนังสือไว้ในมือ แต่ทว่าในภาพวาดของเจียนอีหลิงเขาถือเม็ดหมากล้อมสีดำ มีกระดานโกะอยู่ตรงหน้าเขา เจียนอยู่โปกำลังนั่งอยู่ในภาพวาดเขามีสายตาจดจ่ออยู่กับกระดานหมากรุกอย่างไรก็ตามกลับไม่มีความเศร้าหรือความเฉยเมยอยู่ในสายตาของเขา ในกล่องแก้วเจียนอีหลิงได้สร้างสิ่งที่เจียนอยู่โปอยากทำในชีวิตเขาจริงๆในภาพวาดแม่เขาไม่ได้บังคับให้เขาทำอะไรไม่มีการดุด่าหรือตำหนิใดๆไม่มีความเจ็บปวด นอกจากนี้ยังมีเอกสารที่อยู่ใต้กล่องของขวัญเอกสารเป็นการโอนหุ้น เอกสารนี้ลงนามโดยเจียนอีหลิงและผู้ปกครองเธอ เจียนอยู่โปเอื้อมมือไปแตะลูกปัดบนมือซ้าย ปลายนิ้วของเขาคลอเคลียไปบนลูกปัดพลาสติกที่มีมูลค่าเพียงเล็กน้อยนั้น พี่ชายอยู่โปมาเล่นกับอีหลิงกันหนังสือมันน่าเบื่อ พี่ชายอยู่โปฉันเรียนรู้วิธีการเล่นโกะแล้วฉันสามารถเล่นกับพี่ได้ไหมถ้าฉันห้าคนดาหน้าเล่นกับพี่ฉันจะชนะพี่แน่พี่เอาชนะฉันไม่ได้ พี่ชายอยู่โปทำไมพี่ไม่มีความสุข ฉันใช้เงินไม่ได้แต่พี่ได้ หลังจากออกจากบริษัทเจียนอยู่หมินและเจียนอยู่เจี้ยก็ติดตามเจียนอีหลิงและคนอื่นๆกลับไปที่บ้านเก่าตระกูลเจียน นี่เป็นคำขอร้องของย่าเจียน ย่าเจียนอยากให้หลานทั้งสองสามารถก้าวผ่านจากความทุกข์ของครอบครัวโดยเร็วที่สุด แน่นอนว่ามีเจียนอยู่โปอยู่ด้วยจะเป็นการดีที่สุดสำหรับเขาที่จะอยู่ที่บ้านเก่าตระกูลเจียนเช่นเดียวกัน เจียนอยู่หมินและเจียนอยู่เจียเศร้าจริงๆแต่ทว่าสถานการณ์ที่ไม่ได้เลวร้ายมากมายขนาดนั้น พวกเขาไม่ใช่เด็กพวกเขารู้หลายสิ่งหลายอย่างพวกเขารู้ว่าเหตุใดเรื่องนี้จึงเกิดขึ้น แม้ว่าการหย่าร้างได้เกิดขึ้นอย่างกระทันหันแต่ทว่าเมล็ดพันธุ์สำหรับการหย่าร้างได้ปลูกทิ้งไว้นานแล้ว ทันทีที่เจียนอีหลิงกลับถึงบ้านเธอก็เดินขึ้นไปชั้นบนแล้วขังตัวเองอยู่ในห้อง เจียนหยุนโม่สันนิษฐานว่าเหตุการณ์ในวันนี้ส่งผลกระทบต่อเธอเขาวิ่งตามเธอไปและเคาะประตูห้องของเธอ แต่ทว่าเจียนอีหลิงไม่ตอบรับ อีหลิงถ้าไม่ออกมาฉันจะแจ้งตำรวจ ประตูไม่ได้ล็อก เสียงเงียบๆของเจียนอีหลิงดังออกมาจากห้อง จากนั้นเจียนหยุนโม่ก็เปิดประตู เขาเห็นเจียนอีหลิงนอนอยู่บนเตียงเธอขดตัวเป็นลูกบอล ร่างเธอถูกฝังอยู่ใต้ผ้าห่มมีเพียงศีรษะของเธอที่โผล่ออกมาจากใต้ผ้าห่ม ใบหน้าขนาดเท่าฝ่ามือของเธอมองมาที่เจียนหยุนโม่ เจียนหยุนโม่มองดูเธอก่อนจะหัวเราะแล้วพูดว่าเด็กโง่ฉันก็นึกว่ามีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นรอฉันฉันจะไปทำชาขิงผสมน้ำตาลทรายแดงให้ เมื่อได้ยินดังนั้นเจียนอีหลิงก็มุดหัวเข้าไปในผ้าห่มทันทีเช่นกัน เธอรู้สึกอายมาก ตอนที่ สี่ร้อยสามสิบห้า จายหวินเซิ่งตามหาเจียนอยู่โป จายหวินเพิ่งไปที่โรงแรมที่เจียนอยู่โปพักอยู่เพื่อตามหาอีกฝ่าย ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับคนที่จะค้นหาเจียนอยู่โปแต่ทว่าจายหวินซึ่งสามารถหาเขาได้อย่างค่อนข้างง่ายดาย นี่เป็นเพราะเจียนอยู่ปฐมเปาใต้ลุงของจายหวินเชิงลุงของจายหวินเชิงยังเป็นที่รู้จักกันในนามท่านรองของตระกูลจาย เจียนอยู่โปเป็นหมาป่าที่ถูกเลี้ยงโดยตระกูลเจียนแต่ทว่ากรงเล็บและเขี้ยวของเขานั้นได้รับการฝึกฝนโดยท่านรองของตระกูลจาย ลุงของใจหวินเพิ่งบอกใจหวินเพิ่งว่าเจียนอยู่โปทำงานอยู่ภายใต้เขามันเป็นเพราะธรรมชาติที่เหมือนหมาป่าของอีกฝ่ายเขาจึงยินดีที่จะพาอีกฝ่ายนั้นไปไว้ใต้ปีก ต่อมาเมื่อเจียนอยู่โปต้องการทำบางสิ่งให้สำเร็จด้วยตัวเขาเองท่านรองของตระกูลจ๋ายจึงไม่ได้รั้งเขาไว้ในคำพูดของเขานั้นกล่าวว่าเธอสามารถเลี้ยงหมาป่าได้แต่ว่าเธอไม่สามารถกักขังมันไว้ได้ เมื่อจ่ายหวินเชิงพบกับเจียนยูโปอีกฝ่ายนั้นก็ได้นั่งอยู่ที่หน้าหน้าต่างฝรั่งเศสในห้องพักของโรงแรม มีกระดานโกอยู่ตรงหน้าเขาแต่ทว่าเกมดังกล่าวนั้นอยู่ในสภาพยันกันไว้ นอกหน้าต่างเป็นเมืองที่คึกคักมีรถยนต์และยานพาหนะอื่นๆเคลื่อนไหวไปมาไม่รู้จบ แต่ถึงอย่างนั้นก็มีแต่เพียงความเงียบกริบในห้องแห่งนั้น เจียนอยู่โปรู้ว่าใจหวินเพิ่งมาที่นี่ผู้ช่วยได้แจ้งให้เขาทราบก่อนที่ใจหวินเพิ่งจะมาถึงแล้ว ใจหวินเฉิงไม่ได้พูดอะไรกลับกันเขานั่งยังฝั่งตรงข้ามเจียนอยู่โปและเริ่มเก็บตัวหมากสีดำบนกระดานโก เจียนอยู่โปดูใจหวินเชิงสักครู่จากนั้นเขาก็เริ่มเก็บตัวหมากสีขาวออกจากกระดาน หลังจากนั้นทั้งสองก็เริ่มเล่นกัน การปะทะกันครั้งแรกดำเนินไปค่อนข้างนานแต่ทว่าในที่สุดเจียนอยู่โปก็ชนะ เจียนอยู่โปเป็นมืออาชีพในด้านนี้ แม้ว่าจะเป็นเช่นนั้นจะยายหวินเซิงก็ไม่ได้อ่อนแอเช่นกันจายหวินเพิ่งเคยเล่นกับเจียนอยู่โปมาระยะหนึ่งแล้วไปอยู่ที่บ้านเก่าตระกูลเจียนหนึ่งสัปดาห์จายหวินเพิ่งบอกกับเจียนอยู่โป นี่เป็นคำสั่งไม่ใช่คำร้องขอ ความต้องการของจายหวินเพิ่งค่อนข้างแปลก เจียนอยู่โปมองนายท่านเชิงชั่วขณะก่อนจะถามว่าเหตุผล น้ำเสียงของจายหวินเชิงก็ค่อนข้างไม่แยแสในขณะที่เขาพูดว่ามีกระต่ายตัวน้อยอาศัยอยู่บ้านถัดไปแม้ว่าพวกเราจะมีตารางงานที่แน่นหนา แต่เธอก็ยังใช้เวลาว่างในแต่ละวันเพื่อทำลิกเกอร์น้ำตาลปั้นตัวเล็ก เจียนอยู่โปรู้ว่าจายหวินเชิงกำลังพูดถึงใครอันที่จริงเขาก็เคยเห็นฟิกเกอร์น้ำตาลปั้นเล็กๆที่จายหวินเพิ่งพูดถึงแล้ว แต่ทว่าเจียนอยู่โปก็ยังคงนิ่งเงียบเขาไม่ได้ให้คำตอบในทันที รอยยิ้มผุดพรายที่มุมริมฝีปากของจายหวินเซิ่งน้ำเสียงของเขาดูไร้กังวลและชั่วร้ายในขณะที่เขาพูดให้คำตอบฉัน อย่าให้ฉันทำอะไรกับนายเหมือนกับสิ่งที่นายเคยทำกับเจี้ยนชูงและเหอเยี่ยน จายหวินเพิ่งรู้ชัดเจนมากเกี่ยวกับสถานการณ์นั้นแม้ว่าเจียนอยู่โปจะดูเหมือนเลือดเย็นแต่ก็ยังมีสิ่งที่เขาห่วงใย ตราบใดที่คนเรายังห่วงใยในบางสิ่งบางอย่างนั่นก็คือจุดอ่อนของเขา เจียนอยู่โปดูจายหวินเซิ่งอีกครั้งคราวนี้เขาพยายามอ่านชายที่อยู่ตรงหน้าเขาพยายามอ่านความตั้งใจและแรงจูงใจจากคำพูดและการกระทำของอีกฝ่าย หลังจากพิจารณาการตัดสินใจที่เป็นไปได้แล้วเจียนอยู่โปก็ตอบกลับไปว่าตกลงผมสัญญากับนายท่าน ดีมากย้ายไปที่นั่นวันนี้เลย ใจหวินเชิงคาดหวังคำตอบนี้จากเจียนอยู่โปเขารู้ว่าเจียนอยู่โปจะตกลงด้วย นี่เป็นเพราะความต้องการของเขานั้นไม่ได้ขอร้องอะไรมากนัก ยิ่งไปกว่านั้นเจียนอยู่โปก็รู้ว่าใจหวินซึ่งจะทำอะไรหากเขาไม่ตกลงกับความต้องการของเขา ใจหวินเชิงไม่สนใจว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เจียนอยู่โปย้ายไปที่บ้านเก่าตระกูลเจียน ยูซี่กำลังรอใจหวินเชิงอยู่ที่ประตูเมื่อใจหวินเพิ่งเดินออกไปยูซีก็ถามด้วยเสียงแผ่วเบา นายท่านเชิงเป็นห่วงเทพหลิงเหรอ ไม่ใจหวินเพิ่งปฏิเสธ ถ้าท่านไม่เป็นห่วงเธอแล้วทำไมท่านถึงมาที่นี่เพื่อตามหาเจียนอยู่โปทำไมท่านถึงขู่เขา ยูซีไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน เพื่อทีมของเราฉันไม่ต้องการให้สุขภาพร่างกายและจิตใจของเพื่อนร่วมทีมส่งผลต่อการเล่นเกมโดยรวมของเรา จริงเหรอยูชีสงสัยเมื่อได้ยินเรื่องนี้ อย่างไรก็ตามหลังจากที่เขาไต่ตรองเรื่องนี้อยู่สักเล็กน้อยคำพูดของจายหวินเซิงก็ทำให้เขารู้สึกว่ามีเหตุผล เรื่องของเจียนอยู่โปมีผลกระทบต่อเทพหลิงมันมีผลกระทบต่อเจียนอยู่เจียด้วยเช่นกัน หากสิ่งที่เกิดขึ้นกับเจียนอยู่โปทำให้เจียนอยู่เจียไม่สนใจในรอบชิงชนะเลิศนั่นจะไม่เป็นประโยชน์ต่อทีมของพวกเขา สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้